ครับสวัสดีครับผมกับ MC 999 มาอีกแล้วมาให้พวกพี่ได้รับชมกันรถสวยๆ สนใจนี่ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับนี่ Isuzu X Series ปี 19แม่รถที่อะไรแม่โคตรสวยเลยวะโอ้โหลองมาชมได้พี่นี่เดี๋ยวผมพารีวิวรอบคันดู เงาไหมเอาดูดิเห็นต้นไม้นี่มานี่สวนมะม่วงเลยพี่มารีวิวให้พี่ๆได้เห็นได้ชมกันรถแม่งโคตรงามเต้ มา รอบคันเลยพี่ผมพาไปชมโอ้โห เงา สวยไหมสวยไหม โอ้ดูเร็วๆดูนานเดี๋ยวพี่พวกพี่เบื่อกันผมมารีวิวให้พวกพี่เห็นเนี่ยว่าชอบกันไหมรถสวยๆอย่างเงี้ยมาดูได้ที่ MC 99 ลำลูกกาคลอง 7โอ้โหงามแต้นี่อยู่ในสวนเลยพี่ สวนมะม่วง เรามะม่วงออกครับมะม่วงออกเดี๋ยวแจกเลย เข้ามาดูได้ YouTube มีนะครับ MC 99 ลำลูกกาคลอง 7 เข้าพิมพ์ได้หมดนะครับ Facebook ก็มีนะครับ TikTok ก็มีลองเข้าไปชมได้ครับพี่ตัวนี้ X Series ปี 2019 มาเดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเดินไปหน้ารถก่อนให้พวกพี่ได้ชมรถก่อนว่า มันสวยไม่สวย สวยงามไหม สวยงามไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูให้ดู แวบ นี่ แดงอลามนี่เบาะหนัง หนัง นี่ สวยไหม สวยไหม เบาะนะครับ X Series จะมีอย่างนี้ครับนี่หัวหมอนจะเป็น X Series เบาะจะเป็นแดงนะครับข้างประตูจะเป็นแดง นี่ครับ สไลด์มาเรื่อยๆ Airbag นะครับ Airbag ABS มี Airbag คู่มีครับนี่รถสวยๆนี่ X Series โคตรงาม Book Service มีครบนะครับ ไม่ต้องห่วง มีครบมาเดี๋ยวผมพาไปชมในหน่อย งามไหมพี่ ตัวนี้6 speed วิทยุพร้อมเย็นฉ่ำไม่รู้จะฉ่ำไปไหน ไม่นะครับ 24,800 กว่าโล นี่สวยๆงามๆเลยโอ้โห ฟังก์ชันนี่พวงมาลัย cruise control มีวิทยุ สวยงามอย่างนี้พี่ นี่หลังคาดำเมี่ยม รถงามๆอย่างนี้2019มาเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปห้องเครื่อง เดี๋ยวไปห้องเครื่อง นี่ราคา D-Max X Series นะครับ 579,000 ปี 19 วิ่งไป 20,000 กว่าโลรถดับ 2อันดับ 2 ก็คือบริษัท MC 999 นะครับรถมือเดียวเพราะรถทุกคันต้องโอนเข้าบริษัทที่ MC 999 ที่เดียวนะครับถ้ามาที่เต็นท์นี้รถสวยๆอย่างนี้ราคาก็พูดคุยกันได้นะครับ X Series ปี 19 ราคา 579,000 บาทโคตรสวยอย่างนี้โอ้โหจะไปหาที่ไหนพี่ งามๆแท้ๆสวยอย่างนี้ติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นไงติ๊กเกอร์ X Series เลยรถเดิมๆนะพี่ราคาก็พูดคุยกันได้มาห้องเครื่องให้น้องเขาเปิดแล้ว เดิมๆไหมป้ายคำเตือนยังอยู่ครับนะครับนี่ไล่ค่อยๆไล่มาเดี๋ยวพี่เขาว่า นี่ เบรก ABS นะครับพร้อมรถเดิมๆน็อตไม่เคยแกะนะครับคานหน้าเดิมครับที่นี่ไม่ขายรถชนนะครับรถขายจะรถสวยๆปีใหม่ๆลูกค้าจะได้สบายใจได้ครับการันตีครับ ติ๊กเกอร์นี่เพจติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยจะไปหาไหน นี่ สวยสวยๆเลยอ่ะไล่ไป ไล่ไป ดูห้องเครื่อง โอ้โห เงาขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้ มา นี่ดูไฟติดเลยนะ โอ้โหฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ตัวน้อยๆเพิ่งจะหัดทำมาก็ถ้าพวกพี่สนใจก็ติดต่อเบอร์มาได้นะครับเดี๋ยวเราฝากเนี่ยฝากเลยเบอร์ 0855514545 เบอร์น้องป้อย 0818159548 เบอร์ป๋องนะครับ 0830789645 เบอร์ก๊อฟ MC 999 ก็ฝากพี่ๆช่วยกัน ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจถ้าสนใจก็เข้ามาดูที่เต็นท์ได้ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7ไปแล้ว